คดีนี้ไปดูเหตุวิวาทที่ตอนจบเกือบดี
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นคดีทะเลาะวิวาท
สองคนนี้เป็นคู่กรณีทะเลาะวิวาทแทบฆ่ากันตายครับถูกจับมาโรงพักไกล่เกลี่ยเรียบร้อย
ตกลงดีกันแล้วนะครับ
ครับผมครับผมครับผมดีครับ
อ่างั้นจับมือกันเลย
นี่ไงนี่ไงไม่มีปัญหา
อ่ะจับมือกันแล้วอ่ะ
ไม่พอกอดกัน
ฮะ
โอ้ยกอดกันด้วยโอ้โหรักกันรักกัน
ครับผม
ดีมากงั้นเรื่องนี้จบนะ
สวยสวยสวยจบสวยครับ
แยกย้ายกลับบ้านได้
ครับผมขอบคุณมากครับตำรวจครับสวัสดีครับ
เอ้ยนี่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 
ฮะ
อย่าเพิ่งกลับในเมื่อเราดีกันแล้วนี่
จ้ะ
เราไปฉลองมิตรภาพครั้งใหม่กันไหม
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเอ็งไปฉลองกันเลยไป
ครับผมครับผมอันลาเลยครับตำรวจสวัสดีครับ
อ่าลาลา
แม่เรื่องนี้จบสวยครับ
เออเฮ้ย เรานี่ก็เก่งเหมือนกันนะ ทำให้คนที่มันจะฆ่ากันกลับมารักกันได้เนี่ยเออ ไม่ธรรมดา
เห็นด้วยมันต้องใช้ศิลปะพอสมควรทีเดียวเลยแหละไอ้เรื่องทำคนจะฆ่ากันมารักกันเนี่ยแล้วพอสักพักใหญ่ๆ
พี่พี่พี่มีคดีทะเลาะวิวาท
คดีใหม่เหรอ
คดีเก่านี่แหละ
เฮ้ยคดีเก่าพี่เคลียร์จบไปหมดแล้ว
เออสิเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าพี่เขาเคลียร์ไปเนียนเลยนั่นน่ะ
เคลียร์จบที่ไหนล่ะพาเข้ามา
โอ้ยเละมาเลย
ฮะ
เอายังอีก
เฮ้ย
โอ้ยถึงกับล่วงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันดีกันแล้วมันยังพาไปฉลองกันอยู่เลย
ก็เพราะไอ้ฉลองนี่แหละพอมันเมาได้ที่เนี่ยมันก็ลืมว่ามันอ่ะดีกันแล้วพอมันหันหน้าเจอกันนะมันก็เลิกกันตรงนั้นเลย
เอาเอา เอาเหรอโอ้ยพอเมามันลืมว่าลืมว่าดีกันแล้วอ่ะจำได้แต่โกรธกันอยู่อ่ะแต่คราวนี้หนักกว่าเก่าเพราะระยะเนี่ยมันประชิดก็นั่งฉลองกันชัดๆอยู่สองคนเชื่อได้ว่าออกอาวุธเป็นโดนทุกดอกละครับ
แล้วสภาพแบบเนี้ยทำไงดีเนี่ย
ทำแผลแล้วไปขังคุกไว้เลย ดูที่ตื่นเช้ามามันจะจำหน้ากันได้ไหม
โอ้โหทายได้เลยว่าจำได้จำได้ว่าดีกันแล้วด้วยแต่อย่าให้มันไปฉลองกันอีกนะเพราะเมาอีกมันก็ลืมกันอีกพินาศอีกโอ้ยเบื่อไหมที่เมาแล้วเป็นเงี้ยบอกเลยเบื่อ
ชายสองคนไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วเกิดเขม่นกันต่อยตีกันจับได้ทั้งสองคนก็ไกล่เกลี่ยบนโรงพักปรับความเข้าใจกันได้แล้วจับมือคืนดีกันจบเรื่องแล้วเลี้ยงฉลองกันใกล้ๆโรงพักเกิดอาการเมาไม้จำกันไม่ได้แล้วก็ต่อยกันอีกเกิดการทะเลาะวิวาทกันรอบสองเรียกขึ้นมาก็ตกใจแปลกใจว่าเอ๊ะเพิ่งคืนดีกันเมื่อกี้ทั้งคู่ขึ้นมาใหม่แล้วคราวนี้ไม่ไกล่เกลี่ยแต่ว่าจับทั้งคู่เนี่ยเข้าไปสงบสติอารมณ์ในห้องขังบนโรงพัก
บางทีคุณตำรวจต้องปล่อยบ้าง ไม่ใช่ปล่อยเขานะ ปล่อยวางนะ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องดีกันแล้วตีกันอีก